แม่หมูพิมพ์ผกาฟาดเองเลย หลังมีกระแส ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก อันฟอลโล่ไอจี แม่หมูพิมพ์ผกาเคลื่อนไหวแล้ว หลังนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก อันฟอลโล่อินสตาแกรมแล้ว ยังคงอยู่ในความสนใจของแฟนคลับมากๆ ของคู่รักนายณภัทรกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หลังประกาศข้ามเส้นของความเป็นเพื่อน มาเป็นแฟนกันอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางความยินดีของแฟนๆที่ลุ้นกัน แต่แล้วมีกระแสออกมาที่เต็มไปด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะมีข่าวว่าแม่หมูกดอันฟอลโล่ใบเฟิร์นแฟนสาวของลูกชายและยังกดอันฟอลโล่นายณภัทรเช่นกัน ทำเอาชาวเน็ตต่างงุนงงว่าเหตุใดแม่หมูถึงกดเลิกติดตามทั้งสองคน ล่าสุดแม่หมูพิมพ์ผกาได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมแล้ว เป็นการเปิดใจด้วยตัวเอง ถึงสาเหตุที่มาที่ไปหลังมีข่าวใบเฟิร์นกดอันฟอลโล่แม่หมูออกมา โดยแม่หมูได้เขียนข้อความผ่านอินสตาแกรมมีข้อความดังนี้ ไปกันใหญ่แล้วใครจะอันฟอลใคร แล้วไง ไม่มีลูกคนไหนอันฟอลโล่แม่ทั้งนั้น แม่บล็อกเองแค่บล็อกไว้บล็อกเพื่อนลูก ทีมงานลูกทุกคน บล็อกมาหลายอาทิตย์แล้วเพิ่งรู้เหรอ เพราะแค่ยังไม่อยากเห็น เห็นแล้วมันอดไม่ได้ ที่จะเข้าไปยุ่งงานลูกเขา ตอนนี้แม่อยากพักงาน เดี๋ยวจะปิดไอจีตัวเองไปเลยจะได้จบๆนะ ทั้งนี้แม่หมูปิดท้ายด้วยประโยคที่ว่า บ้าบอทั้งนักข่าว ทั้งคนเม้น เชิญทีมเผือกไปบ้านอื่นก่อนนะคะ